สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของยอดมหาลอยค่ะ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ยอดมหาลอยเด่นหน้าปกสามตัวงวดนี้ค่ะ ห้าหกเก้า ยอดมหาลอย สีสันสวยงาม ชอบมากเลยไม่เยอะด้วย งวดที่แล้วเข้าบนดีมากเลยยอดมหาลอยเดี๋ยวนี้ ให้เก้าแปดห้าติดทั้งหลักร้อยหลักสิบบนเลย งวดที่แล้วนะคะ ของงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้กัน จะมาสักตัวไหมห้าหกเก้าเนี่ย แต่แนวทางของยอดมหาลอยดูก่อน เข้าติดกันมาสองสามงวดแล้ว เมื่อก่อนหลุดดีดีเดี๋ยวนี้เข้าดีมากเลย งวดนี้จะหลุดไหม ประมาณนี้นะคะ หน้าแรกแหกหมาน เลิกดีเด่น เก้า คู่เดียวสามเก้า สามตัวศูนย์สามเก้าค่ะ สองตัว มีหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าหกเก้าแปดเก้า ยอดมหาลอย แคปได้แคปนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เดี๋ยวเทียบของเก่าให้ดูนะจ๊ะ อ่างวดที่แล้วให้สี่แฮะ ให้สามสี่ศูนย์สี่อ่า ของเก่าค่ะ งวดที่แล้ว ไม่ใช่ของเก่าสิของงวดที่แล้วค่ะ ดูฝ้ายดอยปุย อุ๊ย ฝ้ายดอยปุยงวดนี้ คู่เดียวสองศูนย์เก้าสองศูนย์นะคะ คู่เงินสิบสองดูบนสุดเลขเด่นบน ตรงนี้ ศูนย์สามสี่หก ศูนย์กับหกค่ะ แล้วก็จะมีสิบสองคู่เงิน มีสองศูนย์สองสามสองสี่สองหก ห้าศูนย์ห้าสามห้าสี่ห้าหกแปดศูนย์แปดสามแปดสี่แปดหกค่ะ งวดนี้ค่ะ ล่างสุด ชุดพิเศษแจ็คพอต แคปได้แคปนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบอ่าตัวนี้ใครอยากแคป หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ คนชอบแคป ยังไม่เทียบของเก่า ลืมให้ดูของเก่าคู่เงินของของเก่ากัน อ่า เดี๋ยวให้ดูคู่เงินของเก่านะคะ ใครตามยอดมหาลอยงวดที่แล้วคู่ชุดคู่เงินเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย สิบสองชุดนะคะห้าศูนย์ห้าสองด้วยนะตรงๆด้วย เด่นสามสองอืม ชุดชุดพิเศษแจ็คพอตให้ศูนย์ตัวเดียวแปดห้าศูนย์โอ้โห มีห้าศูนย์ด้วยนะตรงเนี้ย อือประมาณนี้นะคะงวดที่แล้วนะ สวยสีสันสวยงาม ดูอาจารย์ศักดิ์สิริงวดนี้ค่ะชนกันที่สองหกเจ็ด รางวัลที่หนึ่งบนนะคะ นี่คือบนนะให้เจ็ดตัวเดียวด้วยนะ มีศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ด ประมาณนี้ค่ะ ล่างสุด ชนกันที่ศูนย์สองห้าให้ห้า ล่างค่ะอาจารย์ศักดิ์สิริ ล่างชนเด่นศูนย์ สอง ห้า ห้านะคะเน้นให้ที่ห้า มีห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้าค่ะ ใครอยากแคปแคปได้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวแอดไม่เทียบ งวดที่แล้วมีศูนย์ หนึ่ง สี่แต่เน้นให้ที่หนึ่งนะคะศูนย์มานะ อ่า ล่างงวดที่แล้ว ยอดมหาลอยรางวัลที่หนึ่ง เด่นสี่ตัวมีสอง หก เจ็ด เก้าค่ะ เน้นให้ที่สามกับแปด สองตัวมาตัวเน้นสามกับแปดนะคะ จับตาเก้า มีศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า ประมาณนี้ เอาล่าง ล่างหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดค่ะ มีหก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามเบิ้ลเจ็ด เจ็ด อืมงวดที่แล้วยอดมหาลอย บนหลุดนะคะล่างก็ยังมีศูนย์อยู่นะ แต่ว่าให้หกศูนย์ออกห้าศูนย์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หน้านี้ครูไซ ครูไซเด่นศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งห้า เม็ดเดียวหกห้าสี่หกห้า เลขท้ายสองตัว ล่างสุด เด่นศูนย์ตัวเดียวอีกแล้วศูนย์สองศูนย์สามศูนย์เจ็ด ครูไซงวดนี้สี่ห้าหก งวดที่แล้วให้เด่นเจ็ดนะคะล่างนะ ตรงนี้ก็ไม่เข้าด้วยโอ้มีห้าสองด้วยแฮะตรงนี้ แต่ว่าตัวที่วงเป็นห้าเจ็ด อ่าประมาณนี้นะคะ สองห้าเจ็ด มาดูของอาจารย์ศรีประจักษ์งวดนี้ค่ะ เด่นสองคู่เดียวสองห้าสี่สองห้า อาจารย์ศรีประจักษ์ล่างอาจารย์เช่า ด็อกเตอร์เชาเด่นสุดศูนย์กับห้านะคะ ห้ามาจิ เม็ดเดียวห้าศูนย์ค่ะ สองห้าศูนย์หกห้าศูนย์ งวดที่แล้วให้ห้า ให้ห้าหนึ่ง น่าจะเป็นข้อมูลบน ออกห้าศูนย์ล่าง ประมาณนี้นะคะ ดูท้ายเล่ม ดวงพินิจหนูตะวัน ชนกันที่สองหกเก้าค่ะงวดนี้ สองหกเก้าอย่างน้อยมาหนึ่งตัวคู่เดียวหกแปด เดี๋ยวแอดให้ดูใครอยากแคปแคปได้นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ดูงวดที่แล้วตัวชนเขาจะมาไหม ของ ยอดมหาลอยอ่า ชนกันที่ศูนย์สองสามสองมาติดที่ บนนะคะข้อน่าจะเป็นข้อมูลบน เพราะเบาะบนออกแปดห้าสองเนาะ แล้วก็ศูนย์ไปติดล่าง มีสองอ๋อมีสองสี่นะคะไม่มีห้าสอง ห้าสามเจ็ดประมาณนี้นะคะตัวชนเข้ามาอยู่นะ ข้อมูลบนนะ งวดนี้สองหกเก้าค่ะ อย่างน้อยมาหนึ่งตัว ประมาณนี้นะคะ ของยอดมหาลอยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ